มนุษย์ผู้ไม่เคยหยุดเปรียบเทียบ ในทุกเช้าที่คุณตื่น ก่อนที่แสงแดดจะส่องถึงม่านหน้าต่าง ก่อนที่คุณจะได้ยินเสียงของใครคนหนึ่ง มีเสียงหนึ่งในใจคุณเริ่มพูดขึ้นแล้ว วันนี้เราจะทำได้ดีพอไหม คนอื่นไปไกลขนาดไหนแล้ว เราควรจะดีกว่านี้ไหม เสียงเหล่านี้คือเสียงของการเปรียบเทียบตัวเอง คุณไม่ต้องตั้งใจมันก็เกิดขึ้น คุณไม่ต้องพยายามมันก็แทรกซึมเข้ามา เราเปรียบเทียบหน้าตา เปรียบเทียบฐานะ เปรียบเทียบความสำเร็จ แม้กระทั่งเปรียบเทียบความสุข ว่าใครยิ้มกว้างกว่า ใครมีชีวิตน่าอิจฉากว่า ในยุคที่โลกวิ่งเร็ว ภาพชีวิตของคนอื่นวิ่งเข้าหาเราทุกวินาที จนเราหลงลืมภาพชีวิตของตัวเอง แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมสมองเราถึงชอบเปรียบเทียบขนาดนั้น มันมาจากไหน มันหยุดได้ไหม และเราจะใช้มันเพื่อทำลายตัวเอง หรือพัฒนาตัวเองกันแน่ นี่ไม่ใช่เพียงบทพูดเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่มันคือกระจกบานใหม่ ที่จะให้คุณได้เห็นว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใคร นอกจากตัวคุณเองเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และนี่คือเรื่องราวที่คุณควรได้ฟังตั้งนานแล้ว ยินดีต้อนรับสู่การเดินทาง เพื่อเข้าใจการเปรียบเทียบตัวเองที่คุณเผชิญอยู่ทุกวัน บทที่ 1 คำถามที่สะกิดใจคนทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตเรากำลังดีกำลังไปได้สวย แต่แค่ได้เห็นใครบางคนโพสต์ความสำเร็จ หรือรูปชีวิตดีๆบนฟีด ใจเรากลับเริ่มสั่นคลอน เหมือนมีเสียงเล็กๆ ดังขึ้นในหัวว่าทำไมเขาถึงไปได้เร็วขนาดนั้น ทำไมเขาถึงดูมีความสุขกว่าเรา เราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ในยุคที่ข้อมูลไหลเข้าหาเราทุกวินาที เราถูกเปรียบเทียบกับคนทั้งโลกโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เราเปรียบเทียบตัวเองกับเขาด้วยมือของเราเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามว่าทำไมคนเราต้องเปรียบเทียบตัวเองตลอดเวลา บทที่ 2 วิวัฒนาการของการเปรียบเทียบ ย้อนกลับไปในอดีตสมัยบรรพบุรุษของเรา การเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่มันคือเครื่องมือในการเอาตัวรอด เมื่อมนุษย์อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เราจำเป็นต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของลำดับชั้น ใครแข็งแรงกว่า ใครอ่อนแอกว่า ใครเป็นผู้นำ ใครตาม เพราะการรู้ตำแหน่งของตัวเอง หมายถึงการรู้ว่าเราควรจะทำตัวยังไงถึงจะปลอดภัย สมองมนุษย์จึงวิวัฒนาการมาให้เปรียบเทียบโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ ความสามารถหรือสถานะในกลุ่ม และแม้วันนี้เราจะไม่ได้อยู่ในป่าดงพงไพรอีกต่อไป แต่สมองเรายังใช้กลไกเดิมในการตีความโลก นั่นคือเหตุผลว่า แม้เราจะมีบ้าง รถ อินเทอร์เน็ต และสังคมเสรี แต่สมองเรายังคิดแบบคนยุคหิน บทที่ 3 ทฤษฎีจิตวิทยา Social Comparison Theory ลีออน เฟสติงเกอร์ นักจิตวิทยาผู้เสนอทฤษฎีการเปรียบเทียบทางสังคม หรือ Social Comparison Theory กล่าวว่า มนุษย์มีความต้องการโดยธรรมชาติในการประเมินตนเอง และวิธีที่ง่ายที่สุดคือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบจึงเป็นนกลไกสำคัญที่เรานำมาใช้เพื่อประเมินว่า เราดีพอไหม เราก้าวหน้าพอหรือยัง เราเป็นที่ยอมรับหรือเปล่า และเราทำสิ่งนี้โดยไม่รู้ตัววันละหลายครั้ง บทที่ 4 เปรียบเทียบเชิงบวก versus เปรียบเทียบเชิงลบ การเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป มันมีสองประเภทที่ให้ผลต่างกันอย่างสิ้นเชิง Upward comparison เปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่า ถ้ารู้เท่าทันมันจะเป็นแรงบันดาลใจ แต่ถ้าไม่รู้ทันมันจะทำให้เรารู้สึกด้อยและหมดกำลังใจ Downward comparison เปรียบเทียบกับคนที่แย่กว่า ช่วยปลอบใจ เสริมความมั่นใจ แต่ถ้าใช้มากเกินไป เราจะกลายเป็นคนหลอกตัวเองและไม่เติบโต สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่คุณเปรียบเทียบกับใคร แต่คือคุณเอามันมาใช้อย่างไร บทที่ 5 ความสัมพันธ์ระหว่าง self worth กับการเปรียบเทียบ self worth คือคุณค่าที่เรามีต่อตัวเอง ยิ่ง self worth ต่ำ เราจะยิ่งเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ่อยขึ้น เพราะเรากำลังมองหาคำยืนยันจากภายนอกว่า ฉันดีพอไหม คนอื่นเห็นฉันมีคุณค่าหรือเปล่า ฉันควรภูมิใจในตัวเองหรือยัง และนั่นทำให้เราหวั่นไหวได้ง่ายจากเพียงแค่ภาพถ่าย รูปโปรไฟล์ หรือคำชมที่คนอื่นได้รับ คนที่มี self-worth สูง จะไม่หยุดเติบโตแม้เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แต่คนที่มี self-worth ต่ำจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง แม้ยังไม่ได้เริ่มเดิน บทที่ 6 โซเชียลมีเดียกระจกหลอกตาแห่งยุคสมัย ในโลกจริง เราเห็นคนทั้งดีและร้าย แต่ในโซเชียลมีเดียเราเห็นแค่ด้านดีที่เขาเลือกจะให้เห็น เราจึงเอาชีวิตจริง ๆ ของเราไปเปรียบเทียบกับไฮไลท์ของคนอื่น และแน่นอนเราแพ้ทุกครั้ง เราลืมไปว่าเบื้องหลังรอยยิ้มในรูปถ่าย อาจเป็นน้ำตาหลังกล้อง เบื้องหลังความสำเร็จ อาจมีการล้มเหลวหลายครั้งที่เขาไม่เคยพูดถึง เมื่อเราไม่รู้จักตัวเองพอ โซเชียลมีเดียจะเป็นเหมือนกระจกบ้านผีซึ่ง ที่บิดเบือนภาพของเราให้ดูบิดเบี้ยวจนเราไม่อยากมองมันอีกต่อไป บทที่ 7 อาการติดเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว เราติดเปรียบเทียบมากกว่าที่เราคิด ดูใครสักคนแล้วรู้สึกแย่กับตัวเอง เห็นเพื่อนซื้อรถใหม่แล้วใจเรากลับกระตุก ได้ยินว่าใครเลื่อนตำแหน่ง แล้วเราเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง นี่ไม่ใช่ความอิจฉาเสมอไป แต่มันคือการประเมินคุณค่าตัวเองจากสิ่งที่คนอื่นเป็น เหมือนเราเอาหนังของเขามาเป็นตอนจบของเรา บทที่ 8 การเปรียบเทียบสร้างความทุกข์อย่างไร เปรียบเทียบเท่ากับประเมิน ประเมินเท่ากับตัดสิน ตัดสินเท่ากับทุกข์ การเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่พอ ยังไม่ใช่ ยังไม่ถึง ยังไม่ดีพอสำหรับความรัก ความสำเร็จ หรือความสุข มันทำให้เราลืมเห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และทำให้เราวิ่งไล่สิ่งที่เราคิดว่าควรมี ทั้งที่อาจไม่จำเป็นเลย บทที่ 9 ความจริงของชีวิตที่ไม่มีใครบอกคุณ ทุกคนต่างเปรียบเทียบ แม้คนที่คุณอิจฉา เขาเองก็มีคนที่เขาอิจฉาอยู่ ไม่มีใครมีครบทุกอย่าง คนสวยอาจไม่มีความมั่นใจ คนรายอาจไม่มีความสงบในใจ คนมีชื่อเสียงอาจไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต คุณอาจไม่มีสิ่งที่คนอื่นมี แต่คุณก็มีบางสิ่งที่คนอื่นไม่มีเช่นกัน บทที่ 10 เปลี่ยนจากเปรียบเทียบเป็นแรงบันดาลใจ แทนที่จะถามว่าทำไมเขาทำได้แล้วเราทำไม่ได้ ลองถามใหม่ว่า เราทำอะไรได้บ้างถ้าเราเริ่มจริงจังกับชีวิต หากคุณเห็นใครประสบความสำเร็จ ให้รู้ว่านั่นคือบทเรียนไม่ใช่ภัยคุกคาม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหมือนใคร คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวคุณเองเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด บทที่ 11 ฝึกอยู่กับตัวเอง ทักษะที่สำคัญกว่า IQ ในโลกที่ทุกคนกำลังเร่งเปรียบเทียบ คนที่กล้าอยู่เงียบๆกับตัวเองคือคนที่แข็งแรงที่สุด ลองอยู่คนเดียวโดยไม่เปิดมือถือ ลองมองกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า นี่ไม่ใช่ความหลงตัวเอง แต่นี่คือการยอมรับตัวเอง และเมื่อคุณยอมรับตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครอีกต่อไป บทที่ 12 เทคนิคการหลุดพ้นจากวังวนเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต วันนี้คุณก้าวหน้าจากเมื่อวานไหม จำกัดเวลาไปเล่นโซเชียลมีเดีย เพราะนั่นคือพื้นที่แห่งการเปรียบเทียบที่ใหญ่ที่สุดในยุคนี้ เขียนความภูมิใจในตัวเองลงกระดาษ ทุกคนมีบางสิ่งที่ทำได้ดี เพียงแต่คุณอาจลืมมันไป ฝึกขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เราอยากได้ แต่มาจากการเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามี บทที่ 13 การเปรียบเทียบคือมีดที่ใช้ได้สองทาง การเปรียบเทียบไม่ใช่ปีศาจ มันเป็นเหมือนมีดเล่มหนึ่ง ถ้าใช้ไม่เป็นมันจะบาดใจเราเอง แต่ถ้าใช้เป็นมันจะกลายเป็นอาวุธที่คมและทรงพลัง คุณจะใช้มันเพื่อหั่นความมั่นใจตัวเอง หรือใช้มันแกะเปลือกความกลัวแล้วเดินหน้า บทที่ 14 คำถามสุดท้ายที่คุณควรถามตัวเอง ถ้าไม่มีใครให้เปรียบเทียบ ถ้าไม่มีโซเชียลมีเดีย ถ้าไม่มีใครเห็นคุณเลยสักคนเดียว คุณจะยังเลือกเส้นทางชีวิตแบบนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นแหละ คุณกำลังใช้ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่แข่งขันในชีวิตของคนอื่น ขอบคุณที่ฟังมาจนจบครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยคุณได้ ฝากกดติดตามและแชร์ให้กับใครสักคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้คุณรักตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวัน